I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับ ยาฮูมาครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Global Truck Online นะครับผมนี่พี่มีสิ่งนำเหนือรถคันใหม่ไม่ใช่รถคันใหม่รถคันเก่าครับผมนี่คันเก่าครับผมแค่เปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไร เปลี่ยนหน้าเฉยแค่เปลี่ยนหน้าเป็นสีชมพูแล้วผมแล้วก็ติดไฟนิดๆหน่อยๆนะผมนี่ บอกได้เลยว่าสวยมากรุ่นนี้ เฟี้ยวจัดแล้วก็ไปยกเขาเรียกอะไรหลังคาขึ้นนิดหน่อยนะครับผมนี่จากเดิมๆปกติพี่จะขับแต่รุ่นหลังคาต่ำนะหลังคาต่ำพี่ก็เลยไปยกขึ้นนิดหน่อยนะครับผมเอาง่ายๆแค่นั้นแหละนี่นะครับผมมาดู รถกันนะครับผมนี่บอกได้เลยดู บอกได้เลยว่า เฟี้ยวจัดดูครับผมโอ้โห YouTube 144p นะฮะโอ้ลายธงชาติเฟี้ยวครับผมบอกได้เลยว่าลงตัวมากครับผมนี่รถคันนี้ คมกริบๆโอ้โห my god ดูโหดูหางครับผมโอ้โหดูมีเครื่องปั่นไฟด้วยนะผมแต่ว่าไม่ได้ใช้นะผมเพราะมันเป็นตู้คอนเทนเนอร์นะของตู้วันนะครับผมวันนี้ ดูครับ skin อย่างสวยเนียนๆกริบๆดูหางครับผมหางพนัสนะฮะสีน้ำเงินนะครับผมโอ้โหนี่ไม่ได้ต่อสายนะนี่เพราะว่าวางแต่ตู้คอนเทนเนอร์เฉยสวยครับผมลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบผมหางสีน้ำเงินพี่ชอบมากหางสีน้ำเงินนี่นะฮะโอ้ดูนะโอ้โห เป๊ะๆคมเก็บ สวยจัด ลงตัวโอ้โหหลังสูงสูง ยกหางเจิดๆมาผมเดี๋ยววันนี้เราเล่นเดี๋ยวเราเล่นคนเดียวนะผมวันนี้เรามาจะลองมาเล่นในโหมดออฟไลน์นะครับผม มาเราไปเริ่มส่งงานกันสตาร์ทรถครับผมสตาร์ทรถสตาร์ทรถ ไป อันนี้พี่จะเล่นเกียร์ manual นะวัยรุ่น นี่เสียงลั่นๆ ไปครับ นิ่มๆเลยครับโช้คโอ้โหหางโคตรสวยอ่ะดูดิ หางสีน้ำเงินนะ เราจะออกทางแคบยังไงวะเนี่ย my god คนเราจะออกไงวะ ญาติเลย ขออนุญาตขออนุญาตนี่ฮะมีคนมีน้องแมว น้องแมวด้วยนะ จะออกได้ไหมเนี่ย โอ้ ไม่ได้หรอกคนดูติดแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึงต้องขออนุญาตตั้งลำใหม่ ยากจัดเลยวะ เราเน้นสมจริงนะ วันนี้ขอเล่นสมจริงหน่อย ไปครับผม ใส่เกียร์3ไปเลย ไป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  ทางมันแคบอะทางออกบริษัทอะ โอเคได้ละ ขออนุญาตตีไฟเลี้ยวออกทางนี้เลยนะฮะ โอ้หล่อจัดรถคันนี้ โคตรหล่อมีไฟด้วยนะ โผล่หน้าออกมาแล้วครับผมโอ้โห my god โคตรหล่อ โคตรหล่อโคตรหล่อ โคตรหล่อโคตรหล่อ ค่อยๆครับผม นี่เสียงโบลั่นๆ ไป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  สวยจัด ขออนุญาตตีไฟเลี้ยว ไม่ใช่ตรงไปนี่หว่า อ๋อตรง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 นะฮะ เดี๋ยวเราไปขัดล้อเงาก่อนนะ พอดีล้อไม่เงาไม่มีแรงทำงาน กูวิ่งเลนไหนวะเนี่ย <laughs> วิ่งเลนประเทศไทยเลยเฮ้ยตอนนี้ ไป โอ้ ขออนุญาตเลี้ยวครับผม นี่ภายในรถนะฮะบรรยากาศ โคตรดี ไปไปไป โอ้โหสมจริงหน่อย ชอบแบบนี้มานานแล้วเล่นสมจริงเนี่ย บอกได้เลย โอ้โห my god ไปครับผม โทษที ไปครับ ขออนุญาต น้ำมันโอเคเติมน้ำมันหน่อยละกัน แล้วค่อยไปขัดล้อนะ ขออนุญาตเลยขออนุญาตขออนุญาตโทษทีนะครับโทษทีวัยรุ่นโทษที โอ้ฟินว่ะ เล่นสมจริงแล้วมันฟินว่ะโอ้ทางยกไอ้ปั๊มยกระดับด้วยว่ะคนดู สวยครับ โอเคครับผมสวยงามไปต่อ ใส่เกียร์4นะฮะ my god ค่อยๆครับ เพราะว่าเราจะล้างไม่ใช่ล้างดิเราจะขัดล้อเงานะ ขออนุญาต เพราะว่าล้อมันไม่เงา ขออนุญาตล้างรถก่อนนะคนดู พี่เป็นโรคอะไรไม่รู้ชอบล้างรถนะก่อนออกงาน
Okay.
รถมันต้องใหม่มันจะได้สวยๆไงใช่ไหม สวยครับสวยครับยาวไปยาวไป เครื่องปั่นไฟไม่ได้ใช้นะ เราติดรถไว้เฉย โอ้โหรถโคตรสวยอ่ะ นิ่มๆครับผมนิ่มๆ สวยงามสวยงาม โอเคตรงยังตรงยังสวยพอ ไปแป๊บนึงคนดู เดี๋ยวขออนุญาต ล้างรถแป๊บ โอ้โคตรใหม่ไปครับผมเสร็จเรียบร้อย ลุยงาน โอ้หางยกสูงฮะ ไปครับผม let's go เลนนี้นะอย่าลืมว่าเลนนี้ ไปเลยยาวๆ ไม่มีผ่อนครับผมงานด่วน ไปเลยไปเลยไปเลย รถสวยครับผมรถสวย มาถูกทางวะดูถูกอยู่นี่วะโอ้รถเลี้ยวเร็วจังวะ โอ้รอบจัดเลยวะ มาดูโอ้ข้ามสะพานครับผมข้ามประเทศแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ลาวอยู่นะครับผมอันนี้เราจะกลับไปประเทศไทยแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ลาวอยู่ อันนี้เราข้ามฝั่งไปประเทศไทยแล้ว <laughs> ไปจ้าไปจ้า โอ้ทำไมพวงมาลัยเร็วจังวะแป๊บนึงนะพี่ขออนุญาตปรับได้ปะ กลางๆพอ ไปครับผม โอเคเริ่มนิ่งแล้ว โอ้โหโคตรสวยอยู่บนถนนแล้วโคตรสวย สวยจัดคุณดู สวยจัดสวยจัด สวยจัด โอ้ยลืมดูโทษทีมัวแต่แอค มาสมจริงสมจริง ไปครับผม ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นเอ่ยอุบัติเหตุครับผมรถบัสตกข้างทางแล้วก็ชนกัน ตึ้ง 4-5 คันโอเคดีมาก ไปต่อไปต่อ รถบัสมันก็แอบอยู่ดิรถแล้วรถเก๋งไปชนได้ไงวะงงเหมือนกัน ไปไปไป โคตรสวยหางดูดิโอ้โห สวยจัด ข้างล่างต่ำๆนะสไตล์ประเทศไทยนะคุณดูไม่ใช่สไตล์บราซิลถ้าสไตล์บราซิลข้างหลังมันจะสูงๆใช่ไหมข้างหน้าจะต่ำแต่นี่ข้างหน้ามันจะสูง นี่มันจะสวยมาก มันจะยกต่ำไง ข้างหลังมันจะเตี้ย สวย จะได้สมจริง ไปครับผม ลงเขาใช่ปะโอ้โห ไปครับผมมา โอ้โห เดี๋ยวกูต้องทดเกียร์ใหม่สับเกียร์ใหม่ครับดู ไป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  ก็อยากรู้ตอนเราทดเกียร์มันขยับปะวะ มันมองไม่เห็นนะคนดู ใส่ปะวะ อ๋อใส่อยู่นี่ว่าโคตรเท่อะ ใส่เกียร์อยู่นี่ว่าอย่างเอาอ่ะคนขับอ่ะ ไปครับผม ยาวๆยาวๆ700 กิโล เอ้ย800ดิใช่ปะ ไม่รู้ว่าพี่รับกี่จ็อบไหนไม่รู้ น้ำมันเรามีอยู่ฮะยาวๆเลย งานด่วนงานด่วนทำเวลาครับผม ทำเวลาทำเวลา งานด่วนมาก ใส่เกียร์12ไปเลยโคตรสวยดูดิ บังฝุ่นเงาเงานะคนดู โอ้โห my god โคตรสวย เลี้ยวไหนวะเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเลี้ยวไหนครับ ตรงครับผม น่าจะเลี้ยว โอ้ย มัวแต่ดูข้างหน้า <laughs> พี่ไปดูไอ้ตรงนู้นเลยอะ ไม่ได้ดูข้างๆไม่ได้ดูใกล้ๆเรานะ <laughs> ไม่ได้ดูใกล้ๆลูกศรนะพี่ดูไกลๆนู่นเลยอะ <laughs> ไปไปไป ชอบหางสีน้ำเงินโคตรสวยเลยนะ สวยจัดพี่ว่าจะลองทำหางก้างปลาอยู่มัน น่าจะยากพอสมควรนะหางก้างปลา เดี๋ยวพี่จะลองทำดูนะหางก้างปลา อันนี้หางเต็มไงเขาเรียกหางอะไรอะหางแบบพื้นเต็มอะเออมันจะมีหางก้างปลาอยู่นะที่ว่ามันจะโผล่เป็นแง่งเป็นแง่งเฉยๆมันจะไว้เบาไงแต่ถ้าหางนี้มันก็จะหนักหน่อย ที่จริงมันก็สวยสวยสวยคนละแบบกันอะ หางก้างปลามันก็จะเรียบหน่อยนะคนดู มันก็จะเห็นตู้คอนเทนเนอร์เต็ม มันก็จะโผล่มาแค่ 2-3 แง่งนี่แหละเอาไว้บังกันหล่นเฉย ไปครับผม ยาวๆ เฟี้ยว หางนี้ก็สวยแล้วเนี่ยพี่ว่า น่าจะใช้ตลอดเลยนะหางนี้เปลี่ยนแค่เปลี่ยนตู้นะคนดู เพราะว่าหางนี้เป็นหางประจำของพี่เพราะว่าพี่ไปซื้อเพิ่งไปซื้อมาใหม่ โอ้ทดขึ้น โฆษณาเมื่อกี้นี้ต้องทดเกียร์ใหม่อ่ะให้ดูดิ
ไอ้เหี้ยแค่
ล้อยังเงาอยู่เลยเนี่ยสวยมากคนดูหางตัวนี้พี่ชอบอ่ะ น่าจะใช้ตลอดแล้วก็เพิ่มหางก้างปลามาคนดู แต่หางก้างปลานี่น่าจะเอาสีอื่นนะสีนี้เพราะว่าสีนี้เอาไว้เป็นหางเต็มแล้วกัน หางก้างปลานี่เดี๋ยวขอคิดก่อนนะว่าจะเอาสีอะไรดี เดี๋ยวไปหาแม่แบบก่อนหายากอยู่หางก้างปลาเนี่ยแม่แบบมันหายากว่ะ พี่ไปเจอตัวนี้ก่อนนะก็เลยเอาตัวนี้ไปก่อนสวยดี โอ้โหสวยจัด สวยเกิน ไปต่อครับผม ยาวๆ สมจริงสมจริงยังไม่คว่ำ เลยไปเลย รถก็สวยหางก็สวยนะคุณดู โอ้โห my god ช่วงหลังๆมาพี่จะทำคลิป short นะคนดูก็อย่าลืมไปกดไลค์คลิป short พี่ด้วยนะครับ คลิป short เอาไว้แบบตัดไฮไลท์ตัดรถสวยๆอะไรเงี้ย มีไฮไลท์แบบเหมือนกับว่าเป็น spoil ว่า มีรถคันใหม่เข้ามาหรือว่าแจกเอาไว้แจกพวก skin ด้วยนะ คลิป short พี่ก็อย่าลืมไปกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์ด้วยก็ได้ อย่าลืมเข้าไปดูนะครับผมส่วนมากก็มีตัด คลิปสั้น คลิปรถหล่อๆแล้วก็แจก skin อะไรประมาณนี้นะ ก็อย่าลืม เข้าไปดูกันได้นะ
Okay.
ใครที่ขอ skin พี่ก็จะแจกผ่านทางคลิป short นะครับผม ประมาณนี้ แจ้งข่าวสารให้ทราบ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้วิ่งอยู่ที่60โอ้โห ยาวๆผม ไปเลยไปเลย สวยอ่ะดูดิ สวยมาก ภูมิใจ ทำเองกับมือ แต่นี้ไม่ต้องไปสนมันนะมันเป็นสติกเกอร์เฉยสติกเกอร์มันขาด แต่ว่าทับทิมมันก็โอเคอยู่ตรงเบ๊ะ แค่ว่าสติกเกอร์มันขาดมันติดตรงนี้นะตรงนี้ ไปครับผมถึงยังเอ่ยเมืองไหนแล้ววะเนี่ย โคตรไกล เบรกเบรกอยู่ไหมอยู่โอเค ไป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  ไปไปไป โอ้รถโคตรหล่อคนดูดิ หล่อจัดเลยวะ น้องพิงค์ของเรานะฮะ โหเข้ากระหางเข้ากระหางมาก นี่นะ พี่เห็นอยู่นะในประเทศไทยเราเนี่ยเห็นแบบนี้เลยไม่รู้ว่าทำไมใส่แค่ตรงเนี้ย โอ้โหโดดโดดโดดใส่แค่ตรงเนี้ยพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ประตูนี้ก็ไม่เปลี่ยนสีนะเปลี่ยนแค่ตรงนี้เฉยพี่ว่ามันเท่ดีว่ะก็เลยอยากทำดู สวย <laughs> โคตรสวยอะ สวยจัดเลยว่ะคันนี้ ยาวๆยาวๆ ตอนนี้กี่โมงวะโอ้ยเย็นแล้วนี่ว่าจะ5 โมงเย็นแล้วอ่ะคนดูเนี่ย ว่าอยู่ทำไมแดดมันแปลกๆ ไปครับผม ใครอยากได้ skin กระจกไอสติกเกอร์กระจกก็ คอมเมนต์ได้นะผมเดี๋ยวพี่ให้เจ้าตัว มาบอกรหัสเองนะนี่อันนี้ไม่ใช่ของพี่เป็นของน้องพี่เองน้องในกลุ่มนี่แหละ ถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่บอกเจ้าตัวมาแจก ประมาณนี้ สวยอยู่นะของเขาเนี่ย เคซี่บัตไทยแลนด์พี่ชอบมากพี่ใส่ติดงอมแงมเลย โอ้ยทดเกียร์ก่อน ขึ้นเนินว่ะคุณดูเราต้องใช้แรงส่งนะ ใช้แรงส่งใช้แรงส่ง เอ้ยทำไมไอ้บอทมันขับรถกวนตีนยังวะ ไปครับผม รถเยอะดีนะเล่นกับบอท โอ้ย ชิบหายโอเค ลั่นลั่น โอ้ยหางมันโยกอ่ะคนดูหางมันหนักแล้วมันโยกตามนะ หางใหม่เรานี่ ซื้อมาประมาณ เกือบ400,000ได้นะหางตัวนี้ เพราะว่าให้เขาติดสติกเกอร์เหลืองให้ด้วยนะ <laughs> พูดไป แล้วก็ติดบังฝุ่นแต่งบังฝุ่นรวมๆก็เกือบ400,000นะคนดูหางตัวนี้ แล้วก็พอดีวันจ้างก็ไป รับตู้วันมานะครับผม งานด่วนงานด่วน ไปต่อ โอ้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  ไปครับไปครับ ขออนุญาตเจ้าของ ตู้ด้วยนะครับผม บริษัทวันนะขออนุญาตด้วยนะครับ ขออนุญาตมาตัดแต่งใส่เกมนะไม่ได้ เอาไปทำในเสียหายนะครับผม ขออนุญาตหน่อยนะครับ ถ้าไม่อนุญาตก็ <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะลบ ไม่ลงอีกครับ <laughs> ไปครับผม สวยงามสวยงาม หางสวยนะสีชมพูด้วย สวยมากสวยมาก มีคนแบบอยากให้พี่ทำไอ้ skin ตัวเนี้ย แต่พี่ไม่ทำหรอกมันทำคล้ายๆกันนั่นแหละคนดูแค่ว่าหาแม่แบบมาแล้วเราก็รูปมาตัดแปะใส่เฉยๆแค่นั้นแหละทำเหมือนกันทำคล้ายๆ skin นั่นแหละ แค่ว่าหาแบบของตัวนี้มาพี่บอกอยู่ในคลิปที่พี่สอนติดสติกเกอร์นั่นแหละ มันแค่เรามีแบบแล้วก็มาตัดแปะใส่เฉยๆแค่นั้นแหละครับง่ายๆคล้ายๆกัน พี่ก็เลยไม่อยากสอน ก็คือทำทีเดียวมันทำคล้ายๆกันนั่นแหละ ไปครับน้ำมันโอ้เยอะอยู่เฮ้ยตรงนี้โซนไหนวะเนี่ยไม่เคยมา เฮ้ยเคยมาไหมตรงนี้ เหมือนจะไม่เคยนะ เบรก ใกล้ถึงยังเอ่ยรถโอ้โหรถไม่เปื้อนเลยว่ะรอบนี้ฝนไม่ตกนะ ปกติเล่นจะฝนตกตลอดรอบนี้ฝนไม่ตกว่ะ โอ้โหแดดยามเย็นครับผม6 โมงเอ้ย7 โมงแล้วนะ5 โมงดิ7 โมงอะไรล่ะ รถเยอะครับผม แซงไม่ได้นะ ไปครับผมถอนเกียร์ยาวๆ ตอนคืนยิ่งสวย ติดไฟนะอย่างสวยอ่ะโอ้โห my god สวยจัดว่ะ โคตรเข้าอ่ะดูดิ ล้อเงาๆนะคนดู นี่นะมี Made in Thailand ด้วยนะผลิตที่ไทยนะคนดู สวยจัดหจก.วุ่นวาย จำกัด หรือว่าผมใครอยากเข้ามา enjoy เข้ามาเล่นก็ Discord ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าพี่ว่างเดี๋ยวพี่มาเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกว่าวันไหนพี่ว่างพี่ก็จะกำหนด ประมาณสัก 2-3 วันเดี๋ยวพี่จะบอกในกลุ่มนะว่าพี่จะมาเล่นด้วยแต่ถ้าใครไม่รอก็เล่นด้วยกันเลยก็ได้นะคนในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มก็พิมพ์กัน คุยกันเองได้เลยไม่จำเป็นต้องรอพี่นะคนดูจะได้ไม่เหงา ตามนั้น ถึงแล้วโอ้โห ขออนุญาตเลย เดี๋ยวพี่จะถอยหลังโชว์นะคนดู ไปครับผม ขออนุญาตลงตู้นะ ขออนุญาตถึงแล้วโหมีเปื้อนนิดหน่อยนะเปื้อนฝุ่นนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา ถอยไงวะเนี่ย หมาผมถึงแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราขออนุญาตถอยงานเลย เบรก โอ้โห ขออนุญาต โทษเกียร์ โทษได้บ่ โทษเวลาอีกแน่ได้บ่ เฮ้ยเลี้ยวผิดเลี้ยวผิดขออนุญาตเลี้ยวเยอะไหม ขออนุญาตเกียร์เดียวพอ เพราะว่าเราเซียนแล้วเราเล่นบ่อย เฮ้ เราเล่นบ่อยเราเล่นบ่อย เลยไปเลยอย่าไป อย่าไปอย่าไปเลยลูกพี่ อย่าไปเลย เซียนแล้วไงเราเซียนแล้ว โอ้เกียร์เดียว เกียร์เดียวเกียร์เดียวเคยเห็นปะ เกียร์เดียวเกียร์เดียว โหอย่างเอา อย่างเอา อย่าไปอย่าไป อย่าไปโอ้โหโคตรเซียน เกียร์เดียวเกียร์เดียว ชนประตู ชนประตูโอเค อันนี้เกียร์เดียวนะเกียร์เดียวนะพี่ไม่ได้ใส่เกียร์นะอันนี้ปล่อยไหลเฉยนะ ไปไป ไปไปไป สวยครับผม อย่ามาเลยอย่ามาเลย <laughs> ลืมเบรกลืมเบรก สวยอย่ามาอย่ามา หางโคตรสวยอะ เสร็จครับผม เข้าร่องนี้เลยปะ นี่นะเข้าร่องโอ้ฝนตกว่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จภารกิจครับผมโอ้โหรถเปื้อนเลยว่ะฝนตกพอดีครับผมโหถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ภารกิจสำเร็จนะครับผมโหบอกได้เลยน้องพิงค์ของเราสุดยอดมากรถสวยมากบอกได้เลยอู่นี้ อู่วุ่นวาย <laughs> วุ่นวายก็ อู่ของช่องเราเองนะผมมีแต่คันสวยๆนะเดี๋ยวจะพยายามลง รถใหม่ๆเรื่อยๆครับผมพี่ ทำเยอะอยู่นะแต่พี่ยังไม่ได้อัดคลิปเฉยๆนะพี่ยังไม่ได้ว่าง ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยดีนะผมสำหรับคลิปนี้ครับผมโอเคครับผมใครที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง 144p ด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับผมบ๊ายบาย
<laughs>